มาปกติเลย
ใต้สะพาน
ตาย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 
ไอพี่นอกไอพี่นอก
รถเลยรถ
ปกติโดนรถกูดังฟังกูมึงค่อยๆเล่นกลางไฟปืนเยอะกลางไฟปืนเราเยอะมากมึงค่อยๆเล่น
โอ้ยควายลูกไปมีดมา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  ฮัลโหลไอ้กาไอ้กาไอ้ควาย โง่ไอ้ควายไอ้ตัวเต็มโบ๊ะไอ้ตัวเต็มโบ๊ะไอ้ตัวเต็มโบ๊ะ
เธอบอกกับฉันเธออยากเป็นดีเจฉันก็ว่า
โอ้ยจะตายจะตาย
ดูเขากับเธอดีเปิดเพลงไปแล้วก็ replay แต่ฉันนั้นยังไม่มีชีวิตฉันยังคงดีเลยช่วยมอบพลังให้ที ได้หอมเธอมันก็ดีแด้ เธอจะลืมฉันหรือเปล่าถ้ามีคนรักเธอมากมายเธออาจไม่ใช่เธอคนเก่าตอนนั้นฉันน่ะคงเดียวดายแต่เวลาเธอเศร้าไม่มีใครให้เล่า
นี่ไอ้ที่นี่อยากรู้จักกูไอ้ที่นี่รู้จักกู
ยินดีต้อนรับเข้าสู่นครดารามองไปทางไหนก็มีแต่ซูเปอร์สตาร์จะดังแค่ไหนก็ยังไม่พอบางคนกำลังขอพรใน
มันเปลี่ยนไม่ได้พี่อันบอกว่ามายิงตำรวจ
เธออาจอยู่สูงเหมือนดาวบนฟ้าฟ้าฉันจะขึ้นไปลากมาก็ต้องรอฉันก่อนฉันยังไม่ได้ยอมไม่รู้ไว้ว่ารักเธอมากนะถึงฉันอาจจะล่าช้ารอฉันก่อนฝันมันไม่ได้นอนเธออาจสับสน
ไอ้เหี้ยกลัว
ไว้เป็นแฟนกับรัก
ไอ้เหี้ยกลัวตาย
คงมีเขาแทน คนรวยๆมาแทนที่และฉัน
อะไรสัตว์ตายดิโง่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 มึงเนี่ยรวยมึงบ้าบ้าเลย มึงไม่ใช่คนไทยมึงมันไม่ใช่คนไทยเอากูล้ม มึงไม่ใช่คนไทยไอ้โง่มึงไม่ใช่คนไทยไอ้ควาย
บูลลี่อะไรเนี่ยมึงบูลลี่อะไร
อ้าวกูบูลลี่อะไรกูบอกแค่มึงไม่ใช่คนไทยกูบูลลี่อะไรมึงไม่ใช่คนไทยกูบอกมึงไม่ใช่คนไทยไอ้ควายมึงพี่อะไร
พูดมาเฮียเจ
มองดูเธอหายออกไปในแสงสีได้พบคนที่แสนดีแต่รู้ไว้รักของฉันที่มีให้เธอนั้นยาวไว้แย่งสีเธอสวมชุดแฟนซีภาพเธอขึ้นบนแพลนบีเธอคือสุดที่รักของฉันเสมอไม่มีใครแทนที่
คุยไม่ยำคุยอะไรไม่ได้เหี้ยกากไอ้เหี้ยคุยแก๊งกากไอ้คุยไม่มึงร้องเหี้ยอะไรไม่ร้องอะไรร้องอะไรมึงร้องเหี้ยอะไรก็ปืนกูเยอะเป็นเหี้ยอะไรไอ้ควายร้องอะไรร้องอะไรร้องอะไรไอ้เหี้ยตัวตนแบนมึงร้องเหี้ยอะไรมึงร้องเหี้ยอะไรตัวตนแบนมึงร้องคุยอะไร
มองไปทางไหนก็มีแต่ซูเปอร์สตาร์จะดังแค่ไหนก็ยังไม่พอบางคนกำลังขอพรในวันพรุ่งนี้ตัวฉัน
คุยอะไรมึงไอ้โง่ไอ้ควายอย่าพูดไม่ละมึงไอ้คุย อ้าวก็แก๊งกูบอกไอ้คุยตัวขายเพื่อนไอ้ควายไอ้ตัวขายเพื่อนตัวขายแก๊งกูเลียเฮียอะไรกูเลียเฮียอะไรไปถามเด็กกูเลียเฮียอะไรมึงไอ้คุยตัวเลียเข้าแก๊งไอ้คุยตัวหลุดคุย จี๊ดด่าตามกูคุยคุยเลยมึง เด้ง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  เด้ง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 
กูดีอ่ะมันรู้จักกูดีอ่ะ
เราต้องกลางไว้
ล้ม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 เกมฟังหน่อย
นั่นวะ ไปบนไปบน ตามเลยไอ้แบงค์เบรกทีนึงลุกแล้ว
ตายตายไปผม ตายตาย เฮียแซกให้เฮียแซกให้ เฮียแซก